ติดคุกเป็นโลโล แต่ใช่ว่า เผ่าพันธุ์พวกเราจะยอมแพ้ ล้มและลุกลุกและสู้ สู้อีก อย่าเอาคุก อย่าเอาตาราง มาขู่เรา เราไม่ใช่ละมั่ง เราไม่ใช่ฝูงแกะ ที่เจ้าจะรังแกได้ง่ายๆ พี่น้องครับ นี่คือการต่อสู้ของพวกเรา และวันนี้ ภารกิจอันนั้น กลุ่มผู้จุดไฟในสายลม ยังทำไม่สำเร็จ วันจันทร์นี้ วันที่ 21 พฤศจิกายน 2554 จะเป็นวันเขียนตำนาน เขียนประวัติศาสตร์การต่อสู้หน้าใหม่ ให้กับมนุษยชาติ อีก4 วันครับ ท่านผู้ชมที่รัก อะไรที่เกิดมันก็ต้องเกิด อะไรที่เกิดมันก็ต้องเกิด เชคสเปียร์กล่าวว่า เชคสเปียร์กล่าวว่า โลกนี้คือละคร โลกนี้คือละคร โลกนี้มีผู้กำกับ ไปทุกชีวิต ได้แสดง และเรา ก็เป็นหนึ่งของนักแสดง ที่สวรรค์กำกับ นรกกำกับบท กำหนดให้ประชาชนผู้ยากไร้เป็นผู้แสดง เราจะแสดงให้เต็มที่ เราจะแสดงให้เต็มที่ให้มันสะใจ สะใจทั้งสวรรค์ สะใจทั้งนรก พี่น้องครับ เรา พ้นทุกข์ทรมานมามากแล้ว รู้ ว่าพี่น้องเหนื่อย รู้ ว่าพี่น้องท้อแท้ รู้ วันนี้คือลมหายใจเฮือก นี่คือลมหายใจเฮือกสุดท้าย ถ้าสวรรค์ไม่แกล้ง ถ้านรกไม่โหดร้าย เราต้องได้สิ่งที่เราต้องการ ดวงดาวที่เห็น อยู่ร่ำไร เป็นหลักชัย ที่สถิตสำฤทธิ์ผล ถึงลำบากยากแค้นแสนมืดมน เราคนจน จะดันด้นไปให้ถึงซึ่งดวงดาว ผัวครับ ท่านไม่ยิ่งใหญ่เลย ท่านไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่ ผัวครับ ท่านไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่ต่อไปแล้ว ท่านคือผู้ที่เป็นขยะ ขยะในสายตาของความเป็นธรรม ท่านกำลังประพฤติตนนอกรีต ท่านกำลังประพฤติตนนอกรอย บาปกรรมมีจริงเนาะ บาปกรรมมันมีจริง นะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องเครือข่ายเกษตรกรที่รัก สิ่งไหน ที่นัดไว้ ต้องให้เสร็จตามสัญญา กองทัพ ที่จะเดิน เพื่อชิงธง ให้ได้มาซึ่งชัยชนะจะต้องมีวินัย จะต้องมีวินัย รวมพลัง ให้เป็นหนึ่งเดียว นะครับ เพราะฉะนั้น อีก4 วัน เราจะกันช่วย เรา ของบัง มึงส่งไปเลย มึงส่งไปเลย แน่นอนครับจะต้องตีกดดันเป็นตัวเป็นมาต่อให้ได้ ไม่ว่ามันจะมีกำแพงอะไรกันจะแค่ไหน พลังมันจะต้องยิ่งใหญ่ อย่าลืมนะครับ อะไรอะไร กองทัพเตรียมวินัย เตรียมเราพร้อม เตรียมเราลูกกระป๋องพร้อม มีหลายท่านมาบอกว่า เอ๊ะ วันที่5 ธันวาคมนี่ เป็นวันฉลอง วันยิ่งใหญ่ของชาติ จะมีปัญหากับพวกเราไหม จะมีปัญหากับพวกเราไหม ผมขอบอกว่า ไม่มีปัญหากับพวกเรา เพราะเราเป็นพสกนิกรของพระองค์ เราจะถวายความจงรักภักดี พร้อมกับผู้ว่าการจังหวัด เราจะตั้งหมู่บ้านคนจนให้สวยงาม เพื่อเฉลิมฉลองวันพ่อแห่งชาติ วันจันทร์ถึงวันที่ยังเราแต่งหมู่บ้านได้เยอะ เราจะแต่งให้เป็นหมู่บ้านประเทศไทย เพื่อจัดแผนยิ่งใหญ่ เฉลิมฉลองวันพ่อแห่งชาติ วันที่5เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วง เราจะไม่ทำให้เราจะที่พระยุคลบาท เรารู้ ว่าเราคือคนไทย เรารู้ ว่าสิ่งที่เราจงรักภักดีคือใคร และควรทำอย่างไร เพราะฉะนั้นผู้ว่าไม่ต้องเป็นอะไร ผู้การผู้การ ไม่ต้องเป็นอะไร กรสันติบาลไม่ต้องเป็นอะไร เรามีจิตสำนึกที่สูงส่ง เราเข้าใจความจงรักภักดี เราไม่รอประชาชนเราไม่รอประเทศชาติมันพวกท่าน ถ้าจะรักสัตว์แต่เราไม่ให้ใคร ลบใครไม่เทียน สัญญาต่อเราเราจะทูสัตย์ต่อประชาชน รู้ ว่าทุกข์ของประชาชนคือทุกข์ชาวแผ่นดิน แต่ท่านไม่เคยปฏิบัติ ท่านปฏิบัติ ฉบับฉดมาตลอด และท่านไม่ต้องเงียบไปเลยไม่ทำให้พอดี นี่เป็นการกระทำของท่าน เรารู้ วันที่5วันพ่อแห่งชาติ เรารู้60 กว่าล้านชีวิตของประเทศนี้ รวมใจเพื่อถวายความจงรักภักดีต่อพ่อ ไม่ต้องเป็นห่วงเรา ไม่ต้องเป็นห่วงเรา